นี้การที่จะละความเป็นตัวเรานะ ความเป็นของเราเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วตัวเราไม่เคยมีมาตั้งแต่แรก ฟังตรงนี้ให้ดีๆนะ ตัวเราไม่เคยมี ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วละ มีแต่ความเห็นผิดว่ามีตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะละนะ ไม่ใช่ละตัวเรา แต่ละความเห็นผิดว่ามีตัวเรา เรียกว่าสักกายทิฏฐิ นี่เป็นจุดตั้งต้นนะ ถ้าเราสามารถละความเห็นผิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นเราได้นะ เราก็เริ่ม เข้าสู่กระแสของธรรมะแล้ว การภาวนาต่อไปนะ เราก็จะต้องเห็นความจริงที่สูงขึ้นอีก มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแล้ว มันเป็นอะไร มันเป็นตัวทุกข์ กายนี้เป็นอะไร กายนี้เป็นตัวทุกข์ เป็นที่ตั้งของความทุกข์ด้วย ตัวมันก็เป็นตัวทุกข์ด้วย ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะความแก่ เพราะความเจ็บ เพราะความตายนะ ทุกข์ไม่เที่ยง เพราะความไม่เที่ยง ทุกข์เพราะถูกบีบคั้นให้แตกสลายอยู่ตลอดเวลา ทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจควบคุมบังคับ เนี่ย เราจะเห็นอย่างนี้นะ เราถึงจะหมดความยึดถือในร่างกาย